ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะฮะทุกท่านมาอยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับที่ สถานีรถไฟอุดรธานีภาคอีสานตอนบนนะครับ กับเส้นทางรถไฟสายหนองคาย สำหรับ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าเทียบนะฮะเป็นรถดีเซลรางท้องถิ่นขบวนที่ 418 นะครับต้นทางหนองคายปลายทางนครราชสีมา บรรยากาศที่อุดรธานีนะครับวันนี้ ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะฝนตก น่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับแล้วก็จนถึงสายๆ ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายโมง นะฝนหยุดแล้วนะครับบรรยากาศนะฮะลมเย็นสบายแล้วก็ไม่มีแดดนะครับเพราะว่าวันนี้ฟ้าครึ้ม ที่อุดรธานีนะฮะมาชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟอุดรธานี นะครับก็ เป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่งนะครับที่อุดรธานีเนี่ย นะฮะในอดีตก็เป็นสถานีรถไฟที่มีความสำคัญอย่างมากในเส้นทางสายภาคอีสานนะครับเปิดใช้งานปี 2484 นะครับซึ่งเป็นสถานีปลายทางภาคอีสานนะครับเมื่อปี 2484 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานีที่มี จำนวนผู้โดยสารนะครับที่ใช้บริการค่อนข้างมาก นะพอๆกับ หนองคายนะฮะ แต่มากกว่าหนองคายอีกนะที่อุดรเนี่ย ใช้สัญญาณนะครับใช้สัญญาณประเภทหางปลานะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีสัญญาณหางปลาอยู่ นะฮะที่เนี่ยนะครับที่ผมแพนกล้องให้ดู นะฮะเป็นเสาสัญญาณหางปลา นะมีเสาเข้าเสาออก นะครับ ได้ยินเสียง นะฮะมาแต่ไกลเลยนะครับขบวน 418 ก็เป็น หวีดที่ เสียงหวีดที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ สำหรับขบวนที่ 418 เป็นรถดีเซลราง RHN นะฮะ RHN เป็นรถดีเซลรางจากประเทศญี่ปุ่น เนาะหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีแล้วล่ะว่าผมทำคลิปไว้ให้ชมกันหลายคลิปแล้ว นะเป็นดีเซลรางตระกูล จากญี่ปุ่นนะฮะ ใช้งานมายาวนานนะครับเป็นตำนาน ของรถดีเซลรางที่ใช้งานมานานที่สุดในการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ อายุเกิน 50 ปีแล้วแต่ว่า ยังใช้งานได้ดีแล้วก็ คือการรถไฟก็ได้ทำการปรับปรุงมาตลอดนะฮะไม่ใช่ว่าแบบ 50 ปีอยู่สภาพไหนสภาพนั้นนะ ก็คือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เปลี่ยนระบบเปลี่ยนนู่นนี่นั่น ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าโครงสร้างของรถเนี่ยเป็น เดิมๆเท่านั้นเองนะฮะก็เหมือนว่า เชสซีเดิมของรถยนต์นั่นแหละแต่เอามา modify ใหม่ประมาณนั้นนะฮะ มาแล้วนะครับขบวน 418 นะครับ จากหนองคายไปโคราช เสียงเครื่องยนต์นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะฮะขบวน รถที่ใช้รถดีเซลราง IHN เนี่ย เสียงจะกระหึ่มนิดนึง เพ <laughs> ราะว่า มันจะมีอยู่ตู้หนึ่งที่มี2เครื่อง นะฮะอีกตู้หนึ่งจะไม่มีเครื่องนะฮะเขาจะพ่วงไปด้วยกันเรียกว่า2คันชุด ปกติก็จะมาพ่วงเป็น2ชุดก็คือ4คันนะฮะ นี่นะครับมาแล้ว เป็นรถดีเซลราง ในตำนานนะครับ ขบวน 418 ขบวน 415 418 เนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่า ถือว่าเป็น ขบวนที่ ทรหดที่สุดนะฮะใน เส้นทางสายอีสานทั้งตอนบนและตอนล่างเนี่ยนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีอุดรธานีก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาลำที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 418 รับส่งท่านผู้โดยสารไปทางสถานีนครราชสีมาเที่ยวกำหนดเวลา 13:40 น.มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะที่นี่สถานีอุดรธานีค่ะ
นะครับก็เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ของสถานีอุดรธานีนะครับ ขบวน 415 418 นะฮะเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะเป็นขบวนรถที่ใช้ชุดรถไฟขบวนเดียวกันนะฮะ ขบวน 415 ออกจากโคราช 6 โมงเช้า 6:20 น.นะครับ ไปถึงหนองคายเที่ยง 25 นะครับแล้วก็ตีกลับเป็นขบวนเนี้ยนะฮะขบวน 418 ออกหนองคายเที่ยง 55 นาที นะครับแล้วก็ไปถึงโคราชอีกทีก็ 18:35 นะฮะก็คือ 6 โมงครึ่ง นะครับก็ ถือว่าทรหดมากนะฮะ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีอุดรธานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 418 ออกจากสถานีอุดรธานีแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี หนองขอนกว้างป้ายหยุดรถคันกิ้งสถานีหนองตะไก้เป็นสถานีต่อไปค่ะ
ครับก็ทางสถานีก็ปล่อยแล้วนะฮะเพราะได้เวลาออกแล้วนะครับขบวน 418 เนี่ย ก็ขบวนเนี่ยนะฮะ เดินทางนะฮะวันหนึ่งเกือบ ประมาณ700กว่าโลนะฮะ700กว่าโล วิ่งทั้งวันนะฮะตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็น นะก็เครื่องนี้ไม่ได้พักกันเลยนะรถนี่ไม่ได้พักกันเลย แต่ก็ ถือว่า สายอีสานตอนบนเนี่ยเป็น ถือว่าตามเวลานะฮะเกือบทุกขบวนเพราะว่ามีโครงการทางคู่ที่ขอนแก่นด้วย ช่วยร่นระยะเวลาไปได้เยอะเลย นะครับก็ไปแล้วนะครับสำหรับขบวน418นู่นนะฮะ เห็นท้ายขบวนอยู่ไกลๆนู่น ก็เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวน มีขบวนเดียวแหละนะฮะที่เป็นรถท้องถิ่น ไปโคราชนะครับ มีขบวนเดียวนะเพราะว่าขบวน416ก็งดไปแล้วนะครับ ครับหลังจากที่ ขบวนรถออกไปแล้วนะครับก็ สถานีอุดรก็ กลับมาอยู่ในสถานะวังเวงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วังเวงเลยนะฮะก็คือไม่มีผู้คน นะครับไม่มีการโดยสาร ไม่มีขบวนรถ นะฮะ เป็นย่านสถานีที่ดูเงียบสงบ พอสมควรนะฮะ โอเคนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับให้ชมบรรยากาศแล้วก็ อาคารที่อยู่ ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นบ้านพักรถไฟนะครับที่ผมพักอยู่ นะฮะเป็นหลังใหม่นะฮะหลังเก่าอยู่ตรงนี้นะครับหลังเก่าเห็นไหมฮะ เป็นอาคารไม้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ